พรีวิวก่อนเกม Liverpool จะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่ม สวัสดีครับ สวัสดีแฟน Liverpool ทุกท่านนะครับ เมื่อวานนี้ครับก็มีภาพซ้อมออกมานะครับ ก็จะมีดิโอโกโชตาเคียเอซ่าคอตาซิมิกลาสนะครับ แล้วก็โกนาเต้ ส่วนคนที่กลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เต็มรูปแบบก็จะมีโชตาและเคียเอซ่านะครับสองคนนี้ ส่วนโกนาเต้นะครับกลับมาซ้อมได้แต่ว่า ซ้อมในโรงยิมนะครับ ยังเรียกความฟิตอยู่ ส่วนคอตาซิมิกลาสนะครับ กลับมาซ้อมในสนามได้ แต่ แยกซ้อมเดียวนะครับสำหรับคอตาซิมิกลาส
สรุปผู้เล่นที่พร้อมลงเล่นคืนนี้ก็จะมี โชต้าและเคเอซ่านะครับ ส่วนโกนาเต้และ คอตาซิมิกลาส ยังเรียกความฟิตอยู่นะครับ มาดู 11 รายชื่อผู้เล่นตัวจริงของทีม Liverpool คืนนี้นะครับที่คาดการณ์
ผู้รักษาประตูอาริซงแบ็กเกอร์
กองหลังเวอร์จิลฟันไดโจโกเมส แบ็กขวาเทน แบ็กซ้ายล็อบโบ กองกลางก็จะมีไลอันกาเวนแบก เคอร์ติสโจน โซบอสไล ส่วนกองหน้านะครับ หน้าขวาโมฮัมเหม็ดซาร่า หน้าซ้ายโคดี้กักโป หน้าเป้า ลุยดีอาร์ส 11 ผู้เล่นที่คาดการณ์คืนนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ต้องมารอดูกันว่าอาร์เนอร์สล็อตจะจัดออกมาแบบนี้หรือเปล่า มาดูสถิติ 5 นัดที่เจอกันล่าสุดนะครับสำหรับทั้ง 2 ทีม 5 นัดล่าสุด เป็นฝั่ง Liverpool นะครับที่เอาชนะไปถึง 4 เกม แล้วก็เสมอกับฟูแล่ม 1 เกม ก็ถือว่าฟอร์มเจ้าบ้านอย่าง Liverpool ยังเหนือกว่าเห็นได้ชัดเจนนะครับ มาดูฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของผู้มาเยือนเจ้าสัวน้อยฟูแล่มนะครับ 5 เกมฟูแล่มที่ลงเล่นนะครับ ชนะได้ 2 เกม เสมอ 2 แพ้ 1 นะครับ มาดูฟอร์มเจ้าบ้านอย่าง Liverpool นะครับ 5 นัดล่าสุดที่ลงเล่น เก็บชัยชนะไปถึง 4 เกมจาก 5 เกม เสมอ 1 เกมนะครับ ก็ถือว่าฟอร์ม Liverpool ร้อนแรงอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับ Liverpool ถ้าชนะคืนนี้นะครับก็จะมี 38 แต้มนะครับ และจะนำห่างเชลซีอันดับ 2 7 แต้ม สุดท้ายก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปทำข่าวต่อไป ขอบคุณมากครับ